ดีค่ะไพ่เล่าเรื่องนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะคะ ไปกันเร็วๆเลยนะคะเนื้อเนื้อเลยนะ ตั้งจิตอธิษฐานถึงเรื่องราวที่คุณอยากรู้แล้วก็อยากทราบดีๆค่ะ ให้ออกมาใช่แล้วก็ออกมาตรงนะคะ วันนี้แม่หมอทำเป็นคลิปเรียวเล็กๆ คลิปเรียวสั้นๆจากไพ่พรหมญาณ เพิ่มเติมให้อีกหนึ่งคลิปด้วยนะคะ นอกเหนือจากไพ่เล่าเรื่องอันนี้นะ อืม ชดเชยกับที่เมื่อคืนทำไม่ทันแหละ แม่หมอกลับมาก็ดึกแล้ว แล้วมีเคสดูดวงส่วนตัวด้วย มันก็เลยดึกกันไปใหญ่นะคะ เลยทำแบบนี้ให้ดีกว่าวันนี้นะ ค่ะ ไปดูกันว่าเป็นเรื่องราวของใครนะ คนคนนี้เป็นคนที่มีอีโก้สูง เป็นคนที่แบกรับภาระทุกๆอย่าง เขาทำงานกงสีไหม ทำงานกับครอบครัวของเขาไหม ได้ด้วยเหมือนกัน หรือไม่งั้นก็ลักษณะเป็นเจ้าของกิจการตัวเอง หรือเป็นมนุษย์ประเภทที่ อ่า ต้องลงแรง ลงแบบ ต้องลุย ต้องเป็นคนที่แบบอย่างนั้น เป็นคนบุกเบิกก็ได้เหมือนกันนะ ตัวของเขาเองเป็นคนที่มีอีโก้ แล้วก็น่าจะเป็นคนที่มีการปิดกั้นการสื่อสารกับคุณไป แต่การปิดกั้นการสื่อสารน่ะ ด้วยความที่มีอีโก้เนี่ย มันปิดไม่จริงว่ะเพื่อน เพราะว่ามันมีการแอบสอดแอบส่องแอบมองอยู่ มองอยู่ห่างๆนะจ๊ะ อะไรประมาณแบบนี้ พอได้มองได้รับได้รู้แล้วก็กลับไปบล็อกเหมือนเดิม อะไรแบบนี้เขาเรียกว่าเผยอมา เผยอมาดูว่าเป็นยังไง แล้วก็แอบบล็อกไป อะไรอย่างนั้น ซึ่งคนคนนี้มันน่าจะเป็นคนที่ ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณแล้วล่ะ เพราะว่ามันมีการปิดกั้นกันไปแล้วอะเนาะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ทำงานหนักคนหนึ่งเลยอะเป็นคนที่บ้างาน แล้วก็ติดอีโก้สูงมาก แล้วก็อาจจะเป็นมนุษย์ที่ไม่เคยยอมรับผิดอะไรได้ง่ายๆประมาณแบบนั้นนะคะ แม้ว่าตัวเองผิดก็ไม่ยอมรับในลักษณะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเวลาเนี้ยเขาแอบมองคุณจริงๆอ่ะเขายังไม่ได้ลืมคุณนะ แต่ว่า ด้วยความที่ผิดไม่เป็นหรือว่าอีโก้อ่ะเขา เขาจะไม่ลดตัวตนของเขาลงมาในลักษณะอย่างนั้นน่ะ มันก็เลยกลายเป็นปิดปิดเปิดเปิดแอบส่องแอบดูแล้วก็กลับไปบล็อกอะไรแบบนี้นะ ส่วนตัวคุณเองคุณก็ don't care ค่ะ เพราะว่าคุณก็นั่งสวยๆในพื้นที่ของคุณเองนะ คุณสามารถใช้ชีวิตได้ดีคือฐานะการเงินคุณดีแล้วคุณดูสิ คุณอย่างกับเจ้าหญิงนะ แต่ของเขาอย่างกรรมกร อย่างกับกรรมกรเห็นไหม เพราะฉะนั้นอ่ะเห็นเห็นได้ชัดแล้วว่าฐานะมันก็ต่างกันตัวของคุณเอง คุณก็อ่าฐานของฐานะ การเงินอะไรเงี้ยมันอาจจะดีกว่าเขา อย่างแรกอย่างที่สองก็คือคุณค่อนข้างที่จะมีความคงตัวมีความนิ่ง แต่เขาเป็นประเภทที่ว่า ต้องอึดถึกทนต้องต้องสู้ต้องทำจริงๆถึงจะมี เพราะฉะนั้นในเวลาเนี้ยเมื่อที่ผ่านมาคุณเคยทำทุกอย่างเพื่อคนคนนี้ แต่คนคนนี้ยังทรนงไม่เลิก มันก็เลยกลายเป็นว่ามันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่นิสัยมันไม่ได้เหมือนกันอะแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณเหนื่อยกับการที่โฮความสัมพันธ์นี้เอาไว้ มันก็เลยต้องห่างกันออกไปต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิต แต่ว่าพื้นที่ของคุณน่ะ <coughs> คุณไม่ได้มาเผยอมองแบบเขา คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณอยู่ได้โดยที่คุณไม่ คุณไม่ได้คิดอยากจะเรียกร้องให้เขากลับมา มันเป็นภาระประมาณแบบนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นคุณอยู่ได้ในพื้นที่ของตัวเอง อาจจะมีนึกถึงบ้าง แต่คุณก็ไม่ได้ไปเผยอดูแบบเขาอะอะคุณอาจจะมานั่งดูไพ่มานั่งถามถึงซะหน่อยว่า เฮ้ย ตกลงมันจะมีทิศทางไปในแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณไม่ได้เอาใจลงไปเล่นหรือว่ามาในลักษณะแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดแบบเขาอะอะฮะ เพราะฉะนั้นทิศทางที่เห็นอะเวลาเนี้ยแม่หมอมองว่าทุกครั้งที่เวลาคนคนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆนะเขาจะหันหน้าไปทำงาน จริงๆแล้วคุณก็มีอิทธิพลกับใจเขาเยอะแหละ แต่อีโก้อะแล้วความดื้อด้านของเขามันสูงกว่า มันก็เลยทำให้พวกคุณไม่มีที่ตรงกลางได้อะไรแบบนี้นะ เวลาที่เขาคิดถึงคุณเขาจะมุ่งหน้าไปทำงาน แล้วก็จะทำงานหนักทำงานเยอะเพื่อเหมือนกับว่าให้ลืมเรื่องราวของคุณ เพราะเวลาที่ทุกครั้งเขาคิดถึงคุณ เขาจะทำอะไรไม่ได้เลยในลักษณะอย่างนั้น มันก็เลยกลายเป็นว่าต้องห่างกัน แต่กงล้อแห่งโชคชะตานำพาเอาละสิ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างพวกคุณวะ <coughs> นั่นหมายความว่ามันถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้วที่ ที่จะยังไงอะ ในเมื่อคุณก็อยู่ได้ในพื้นที่ของคุณเองแล้วอะ แล้วเขาก็ ห่างออกไปแล้ว ถึงเวลาอะไรไหนดูซิ ถึงเวลาแล้วที่ปัญหาต่างๆที่คนคนนี้เขาเคยมีในอดีตนะคะ ที่มารุมเร้ารอบด้านเลยอะไรเงี้ย ปัญหาในชีวิตของเขาก็จะสิ้นสุดลง ความยากลำบากอะไรในชีวิตของเขาที่เขาเคยมี มันก็จะสิ้นสุดลง นั่นหมายถึงว่าโอกาสที่เขาจะประสบความสำเร็จมีไหมจากการเหน็ดเหนื่อยถึงขนาดนี้ The Wheel of Fortune เกิดขึ้นก็ต้องบอกว่ามันมีโอกาสที่เขาจะสำเร็จ หรือว่าจะมีในลักษณะของ การประสบความสำเร็จ การที่มีทิศทางในชีวิตเทียบเท่ากับคุณ แต่ว่า เอ่อ เนื่องจากในอดีตมันเป็นทิศทางของการที่พลัดพราก หรือว่าการที่ยืนอยู่บนอีโก้ไม่คุยด้วยกัน เพราะฉะนั้น The Wheel of Fortune เกิดขึ้น มันน่าจะมีจังหวะที่คนคนนี้เริ่มจะอยากคิดถึงคุณแล้วแหละ ไม่งั้นจะเผยอมาดูทำไม จะส่องทำไม เริ่มจะอยากคิดถึงคุณ เริ่มจะอยากติดต่อสื่อสารคุณกลับมาแล้วล่ะนะ จริงด้วยนะ ไพ่แปด แปดไม้เท้าเกิดขึ้น คือมันเป็นทิศทางว่าคนคนนี้เป็นคนที่ทื่อๆว่ะ ยังไงไม่รู้นะเพื่อน คือนึกจะทำอะไรก็ทำประมาณอย่างเงี้ย นึกจะอยู่ก็อยู่ นึกจะไปก็ไป นึกจะมาก็มา เพราะฉะนั้นมันเป็นทิศทางว่าพอเขาสำเร็จ The Wheel of Fortune เกิดขึ้น เกิดการคิดได้ เกิดการรู้สึกว่า คิดถึงคนที่เคยแสนดีกับเขาในอดีตอะ อยากง้ออะ แต่ว่าก็กลัวเสียฟอร์มอะ เพราะฉะนั้นทิศทางที่เกิดขึ้นมันเป็นลักษณะว่า เออจะเป็นการจู่โจมกระทันหันไหม จะเป็นการสร้างสถานการณ์เหมือนบังเอิญเจอกันไหม อะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ แต่จะเป็นลักษณะเหมือนฟอร์มเข้ามาในชีวิตแบบบังเอิญ แต่จริงๆอะตั้งใจ ฟอร์มเข้ามาที่จะเจอ ฟอร์มเข้ามาที่จะติดต่อสื่อสาร ฟอร์มเข้ามาทำเป็นว่ายกหูโทรศัพท์ อ่ะกดผิดมือลั่นไปโดนเธอหรอ อะไรประมาณอย่างเงี้ย ที่จะเหมือนกับว่าหาเหตุจูงใจให้ได้กลับมา พูดกับคุณแบบในลักษณะของเหมือนอย่างรู้ หรือว่าเหมือนลองเชิงว่าคุณลืมเขาแล้วหรือยัง หรือว่า คุณยังมีความรู้สึกกับเขาเหมือนเดิมอีกไหม อะไรแบบนี้นะคะ แต่คนคนนี้จะทำอะไรในลักษณะอย่างนี้นะคะ ตัวคุณเอง ทำไมทั้งสวยและรวยขนาดนี้เนี่ย สวยมากหล่อมากในพื้นที่ของตัวเอง มีลูกน้อง เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต และมีความมั่นคงด้านการเงินแล้ว มีความมั่นคงในเรื่องของฐานะอาชีพจริงๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แม่หมอมองเห็นคือ คุณก็ไปโฟกัสแค่ตัวเอง การทำงานการหาเงินการใช้ชีวิต การพาตัวเองไปท่องเที่ยวไปกินอาหารดีๆ ไปผ่อนคลาย อันนี้คือทิศทางของคุณ แต่ว่าทิศทางของเขาไม่น่าล่ะว่าทำไมตอนนี้เขาถึงได้รู้สึกนึกถึงคุณนะ เพราะว่าคุณไม่ได้ไปโฟกัสเขาแบบนั้นน่ะ อาจจะไม่ได้มีการไปโพสต์ด่า หรือว่าไปโพสต์เชิงคิดถึงหรือลำพึงลำพัน คุณอาจจะไม่ได้มีในลักษณะแบบนั้นแล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่ามันมีความเคลื่อนไหวในฝั่งของคุณ เช่น มีอะไรบางอย่างที่บอกว่าโอ้คุณคุณคิดถึงเขาเหลือเกิน คนคนนี้จะเริ่มละ นึกออกไหม เขาจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า ไอ้คุณยังมีใจให้เขานี่หว่า ยังอะไรได้อะไรแบบนี้ หรืออาจจะเป็นโพสต์ด่าก็ได้นะ อ่า ดราม่าอะไรใส่เขาประมาณอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ว่าจะมาเชิงบวกหรือเชิงลบ แต่ผลลัพธ์มันคือหมายถึงว่ามันคุณยังไม่ได้ลืมเขา แต่นี่คุณอยู่ได้ในพื้นที่ของตัวเองอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าคนคนนี้ตอนนี้เริ่มจะคิดมาก และว่าคุณน่ะหายไปไหนนะ และเขาจะต้องแบกรับความรู้สึกของตัวเองมาก นอกเหนือจากแบกในเรื่องของภาระการงานการใช้ชีวิตการแก้ไขปัญหาหนี้สินของเขาแล้ว การพยายามตั้งตัวแล้วยังแบกความสัมพันธ์ของคุณไปด้วยภายใต้อีโก้นั้น เหนื่อยหนักเหลือเกินจะวางลงก็ไม่ได้ ก็ไม่ลืมออกจากหัวสักที อะไรในลักษณะอย่างนั้น จะง้อ จะกลับมาง้อ จะบอกว่าฉันผิดก็กระดากปากยังไงไม่รู้ ด้วยตัวตนที่เป็นคนที่ถืออีโก้จัดเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ <coughs> จะใช้วิธีการเหมือนกับว่า เออ เดี๋ยวฉันจะเนียนเข้ามา แล้วคุณก็เงียบไปจริงๆในทิศทางของเขานะ แต่จริงๆคุณไม่ได้เงียบหรอก คุณแค่รักตัวเอง แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ใน safe zone ของคุณแล้วอ่ะ คนคนนี้ก็เลยรู้สึกว่าอะไรต่างๆมันหายไปนะคะ The Magician เกิดขึ้น เขาจะทำทุกอย่างให้มันเป็นไปได้เลย มันเหมือนกับว่าลองดูสิ ถ้าเกิดว่าคุณไม่คุยกับเขาอ่ะ มันก็จะเป็นเหมือนกับว่า เขาก็จะทำทุกอย่างงัดทุกกลยุทธ์วิธีเลยที่ทำให้เหมือนกับว่า จะใช้คำว่าไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถาประมาณอย่างเงี้ย ทำยังไงก็ได้อะคือมันจะบอกว่าเหมือนเขารู้จุดอ่อนของคุณไหมในอดีตก็อาจจะใช่นะ เขาอาจจะรู้ว่าทำยังไงให้คุณถึงจะใจอ่อนสำหรับเขาอ่ะ เขาเขาอะรู้นะ แต่ว่าสำหรับหน้าไพ่ของคุณที่มันเกิดขึ้นแม่หมอก็ชักไม่แน่ใจแล้วอะว่า เมื่อถึงเวลานั้นจริงๆอะคุณจะใจอ่อนไหม เพราะเวลาเนี้ยคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองจริงๆ คุณไม่ได้แซงทำ ไอ้แบบเขาเนี่ยคือแซงทำ ปิดบล็อกจริงแต่ยังเผยอมาดูเห็นปะ อันนี้คือแซงไม่หลุดจริง แต่คุณน่ะคุณอยู่ในแวดวงของพื้นที่คนนั้น คุณเงียบๆไปแบบนั้นน่ะ มันเป็นทิศทางว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง แม่หมอเลยไม่แน่ใจแล้วว่าถ้าเกิดคนคนนี้เขากลับมาตามทู่ซีชีวิตคุณอยู่นั้น คุณจะยังให้โอกาสเขาได้อยู่ไหมอะไรแบบนี้ค่ะนะ ตอนนี้เดี๋ยวคนคนนี้เขาจะออกใกล้จะหลุดละใกล้จะหลุดจากตรงจุดที่เขาใช้ชีวิตพวกนั้นละเพราะฉะนั้นเนี่ยทิศทางที่เห็นก็คือ อ่าเดี๋ยวจะสร้างสถานการณ์เพื่อเหมือนกับว่าหาเหตุการณ์มาคุยกับคุณให้ได้ประมาณนี้นะ อยากง้อแต่ก็ไม่ได้บอกว่าฉันจะมาง้อเธอประมาณแบบนี้นั่นเองสร้างสถานการณ์เพื่อ เพื่อให้ได้มีโอกาสได้พูดคุยกันเรื่องอะไรก็ได้ประมาณแบบนั้นแล้วก็เนียนเข้ามาในความสัมพันธ์ประมาณอย่างเงี้ยค่ะนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่เทพคติหน่อยว่าเทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะคะ อุ้ยเป็นคนที่มีอีโก้จริงๆว่ะเพื่อน The Emperor เกิดขึ้นฝั่งเขามันจะค้ำคออีโก้ไปถึงไหนเนี่ยแม่คุณเอ้ยนะเออ เขาถามว่าคนคนนี้เขารู้สึกผิดไหมจริงๆก็เป็นคนที่รู้บาปบุญคุณชั่วนะ แต่ฉันไม่อยากรับผิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยกลายเป็นว่านิสัยส่วนตัวของเขานั่นแหละที่ทำให้เรื่องราวต่างๆมัน มันดูยากขึ้นซึ่งจริงๆอ่ะมันมันไม่ได้ยากเย็นขนาดนั้นน่ะเออแต่ว่า มันจะทรนงอะไรของมันขนาดนี้วะเนี่ยเออแต่ตัวของเขาเขาเป็นคนที่ไม่เคยยอมใครอ่ะนะมันเลยกลายเป็นว่านิสัยของเขาเนี่ยสร้างความทุกข์ระทมให้ตัวเขาเอง คนที่ไม่เคยยอมรับผิดไม่เคยยอมรับตัวตนของตัวเองอะไรมันเลยกลายเป็นว่า ข้างในรู้สึกเยอะกับคุณอยู่คุณยังไม่ได้หลุดออกจากใจเขาเลยอะแต่กลายเป็นว่าเขาต้องยอมแบกรับความทุกข์ระทมความเศร้าความเจ็บปวดที่นิสัยเขาเป็นอย่างเงี้ยได้ด้วยตัวของเขาเองอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆตอนที่เกิดเหตุถ้าเขากล้าเข้าหาคุณถ้าเขายอมรับหรือว่าปรับเข้าหากันจริงๆป่านนี้มันเรียบร้อยไปนานแล้วไงแต่ว่าอันเนี้ยด้วยอีโก้ด้วยอะไรแบบเนี้ยคือ พอมันถึงจุดหนึ่งที่คุณทนไม่ได้กับพฤติกรรมของเขาคุณก็ปล่อยจริงๆอ่ะคนนี้เลยได้แต่เศร้าอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแอบสอดแอบส่องเพราะเอาคุณออกจากหัวไม่ได้มันเป็นเดวิลมันเป็นรู้สึกเหมือนกับว่ามันติดอยู่ในหัวใจแล้วมันไม่มีใครเหมือนคุณ เขาอาจจะมีคนอื่นๆเข้ามาในความสัมพันธ์เยอะแยะมากมายแต่นั่นก็หมายถึงว่าตัวของเขามันไม่ได้มีใครเหมือนคุณที่ ที่เขาไอ้คนเหล่านั้นน่ะจะมาดูแลเขาจะมา support เขาอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นน่ะจะมาตื่นรู้ในเวลาที่ คุณไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์เขาแล้วอ่ะตอนนี้วันนี้เขาดิ่งนะไพ่พระจันทร์ก็คือ The Moon นั่นเองมันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น คนคนนี้อาจจะคิดมากในเรื่องของคุณวันนี้ค่อนข้างพอสมควรน่าจะคิดมากจริงๆแหละเพราะมันมีการแอบสอดส่องกันอยู่ไพ่ Devil ก็มาไพ่พระจันทร์ก็มา เออมันเป็นลักษณะแบบเหมือนกับว่าเอาออกจากหัวไม่ได้พอว่างเขาก็จะคิดถึงคุณอะไรแบบนี้ค่ะอืม เนี่ยสิ่งที่แม่หมอเห็นนะคือมันเป็นจุดอ่อนของตัวเขาเองแหละที่เรื่องราวมันทำให้ดูเหมือนกับว่าจริงๆเรื่องของพวกของพวกคุณนะมันง่ายมากถ้าเกิดเขาลดตัวตนลด ความใจร้อนลดความใจนักเลงอะไรของเขาลงไอ้พวกอย่างนั้นน่ะ อ่าเรื่องราวบาดหมางกินใจเหล่านี้มันจะไม่เกิดแต่ว่า ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นเอาแต่ตัวเองเป็นหลักฟังแต่ความคิดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยสร้างโลกของตัวเองขึ้นมาในลักษณะที่เป็นความเชื่อของเขาอะมันเลยกลายเป็นว่า บางทีไอ้ความเชื่อมั่นเกินไปมันก็เป็นลักษณะของการ ที่ทำให้เขาทำอะไรแบบผิดๆตัดสินใจอะไรแบบผิดๆมองอะไรแบบผิดๆอย่างเงี้ยค่ะอืมเนี่ยเป็นคนสไตล์เทพพระอังคารมุทะลุดุดันใจใหญ่ใจนักเลงอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่า ลำบากลำบากเพราะว่านิสัยของตัวเองที่มันทำให้ แม้ว่าจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตก็ไม่สามารถที่จะรักษาได้เพราะว่ามันทนลักษณะนิสัยบ้าอีโก้ของเขาไม่ได้นั่นเองนะเพราะว่ามันไม่มีใครที่จะถูกเสมอและผิดตลอดหรือใครยอมใครได้ตลอดเวลาไงเพื่อนๆมันก็เลย Tower เกิดขึ้นนั่นเองเพราะว่าคนเรานั้นมีความอดทนที่สิ้นสุดจริงๆแล้วคนเราจะเลิกลากันมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเฮ้ยมันจะต้องไปมีคนอื่นหรือจะต้องมีมือที่สามตลอดเวลาแต่บางทีมันเป็นลักษณะนิสัยส่วนบุคคลเฉพาะบุคคลเลยอ่ามันจะพูดยังไงดีอะคือบางคนมันมีลักษณะนิสัยเสียที่เชื่อมั่นในตัวเองมากๆแล้วพอเชื่อมั่นในตัวเองมากๆมันก็หลงอยู่ในพื้นที่ในโลกที่เขาวาดขึ้นมาซึ่งในความเป็นจริงมันสวนทางกันมันไม่ได้เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดคนคนนี้ไปปักใจอะไรที่มันไม่ใช่ มันจะผิดพลาดไปหมดเลยอะไรอย่างนั้นพอมันผิดพลาดไปหมดเลยความคิดบังคับการกระทำมันก็อาจจะออกมาทางวาจาไหมเช่นพูดเหยียดหยามพูดดูถูกหรือว่าพูดหมิ่นเกียรติหรือว่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วแต่เคสนะแล้วแต่คู่แต่มันจะมีอะไรประมาณแบบนี้ออกมาที่บ่งบอกถึงความเป็นอีโก้ของเขาที่ มันเข้ากันไม่ได้กับคุณเลยอะ อะไรอย่างเงี้ยอ่าแม่หมอจะยกตัวอย่างนะหน้าไพ่อย่างวันนี้มันจะคล้ายๆกับ อ่าเคสหลายๆคนแม่หมอจะพูดในภาพรวมแล้วกันสมมุตินะไม่ต้องสมมุติมันเป็นเคสจริงมันเป็นชีวิตจริงนั่นแหละ ในความสัมพันธ์น่ะคนสองคนรักกันดีๆอยู่มาวันหนึ่งลึกซึ้งกันแล้วได้กันแล้วอาจจะได้กันหลังแต่งงานหรือได้ก่อนแต่งไม่สนไม่รู้แต่ว่าทางพฤติกรรมคือมันได้กันแล้วพอได้กันแล้วเสร็จปุ๊บความหึงความหวงเกิดขึ้นเพราะว่าคนทั้งสองยังไม่ได้อยู่ด้วยกันไหม ยกตัวอย่างเรื่องนี้ก็ได้จะชัดเจนกว่าแล้วพอมันห่างกันปุ๊บคนหนึ่งทำงานเป็นกะอีกคนหนึ่งทำงานเป็นเวลาราชการ พอคนหนึ่งทำงานเป็นกะกลางคืนแปลว่าเขาต้องทำงานถูกต้องไหม แต่ว่าอีกคนหนึ่งมันเป็นเวลาราชการนั่นหมายถึงว่าหลังห้าโมงเย็นมันว่างความหมายคือพอคนคนหนึ่งกำลังจะทำงานเป็นกะอีกคนคนหนึ่งไปพูดบอกว่าทำไมไม่รับสายเธอมัวทำอะไรอยู่ทั้งๆที่เขาอาจจะกำลัง เตรียมการเพื่อที่จะไปทำงานนึกออกหรือยังประมาณอย่างนี้พอเสร็จแล้วไม่รับสายฉันเธอไปมัวนอนกับใครอยู่หรือเปล่าเธอไปอะไรกับใครไหมอะไรประมาณแบบนี้ซึ่งจริงๆเขาก็อยู่ของเขาดีๆเขาใช้ชีวิตทำงานเขาทำมาหากินแต่อีกคนนึงกลายเป็นว่าพอไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ความที่มันลึกซึ้งกันแล้วก็เป็นความที่หวาดระแวงว่าคนของตัวเองจะเที่ยวไปอะไรกับใครไปทั่วหรือเปล่าในลักษณะอย่างนั้นซึ่งมันเป็น image ที่เขาวาด ครอบหัวของเขาเอาไว้อะทำให้มันเหมือนกับว่า อืมมันมองกันคนละขั้วเพราะนิสัยมันคนละด้านคนหนึ่งอาจจะให้ด้วยความรักอีกคนหนึ่งอาจจะเหมือนกับว่าพอได้แล้วก็ด้วยปากด้วยวาจาพูดกดมันไว้พูดเหยียดมันไว้เพื่อที่ว่ามันจะได้รู้สึกแบบว่าโอ๊ยฉันจะไปมีใครได้นอกจากเธอคนเดียวนะอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ให้เธอคนเดียวนะอะไรประมาณแบบนี้มันมีเคสแบบนี้จริงๆเพราะฉะนั้นไอ้ลักษณะแบบนี้บางคนแค่ทีเดียวก็ไม่ทนแล้วเพราะว่ามันคือการหมิ่นเกียรติหมิ่นศักดิ์ศรีไม่ไว้หน้าซึ่งกันและกันแต่บางคนเนี่ยมันวิบากกรรมอ่ะ มันเป็นลักษณะที่เหมือนกับว่า มันต้องทนอยู่กับคนลักษณะอย่างนี้พอทนพอใช้พอคนเราใช้คำว่าทนทั้งทั้งที่ต่างคนต่างไม่ได้มีใครนึกออกหรือยังอย่างตัวอย่างที่แม่หมอยกเนี่ยแต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่มันเป็นลักษณะอีโก้ของเขามาอย่างเงี้ยแล้ว แล้วมันมามองอะไรในทิศทางที่ผิดแล้วมันมาหมิ่นมาเหยียดมาอะไรที่ทำให้มันบั่นทอนความรู้สึกอะจนมันวันแล้ววันเล่าจนรู้สึกว่าเอ้ยฉันไม่เอาแล้วฉันไม่ทนแล้วนั่นเองมันก็เลยกลายเป็นว่าคุณจบจริงคุณอยู่ในพื้นที่ใช้ชีวิตในพื้นที่ของคุณเองสวยๆแต่มันจะมีลักษณะของหมาห่วงก้าง <laughs> ที่ มันพังเพราะนิสัยของเขาอะอะเคสอย่างวันเนี้ย เนี่ยที่มัน Tower เพราะว่านิสัยไอ้ลักษณะบ้าอีโก้มุทะลุดุดันไม่ฟังใครเชื่อมั่นในตัวเองถ้ามันเชื่อมั่นในทางที่ดีคือมันก็ดีเลยนะแต่ถ้ามันเชื่อมั่นอะไรที่มันหลงผิด แล้วมันไอ้ความหลงผิดมันไปครอบอยู่ในหัวมันเหมือนบัวใต้โคลนตมมาเพื่อนมันก็เลยกลายเป็นว่า ชีวิตของมันที่ มันเป็นชีวิตรักที่มันพังเพราะมันดำดิ่งเพราะไอ้การกระทำของตัวเองนั่นเองนะหน้าไพ่ในวันนี้ซึ่งถามว่าจะง้อคุณมันยังต้องคิดมากเลยโหคิดมากทำไมวะนี่ยังคิดมากเลยว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีตีเนียนเข้ามาแบบว่าให้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วอยู่ในความสัมพันธ์แต่แม่หมอว่าแม่หมอเห็นแค่สองใบที่เป็นไพ่ประจำตัวคุณวันนี้แม่หมอมองว่าคุณหลุดจริงว่ะเพราะว่า คุณรู้สึกว่านิสัยที่เขาเป็นมันทำให้คุณเหนื่อยอะแล้วมันไม่ได้ยกระดับจิตใจทำให้คุณมีความสุขขึ้นเลยอะอันเนี้ยที่แม่หมอเห็นนะจริงว่าคุณลำบากใจกับการที่คนคนนี้จะกลับมานะถ้าเกิดเขากลับมาคุณรู้สึกว่า อยู่แบบไม่มีมีความสุขกว่าอะไรแบบเนี้ย เพราะหน้าไพ่วันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าคุณจะมีใครคุณอยู่ได้ในพื้นที่ของตัวเองแปลว่าอยู่ได้ด้วยตัวเองจริงๆอยู่กับคนรอบข้างอยู่กับพี่กับน้องอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อะไรที่มีความสุขอยู่กับคนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยคุณไป enjoy กับตรงนั้นแทนน่ะแล้วคุณก็อยู่ได้คุณรักตัวเองมากพอมากพอที่จะให้คุณออกจากความสัมพันธ์ที่มัน ไม่ได้สร้างความสุขให้คุณเลยแต่ก็ไม่ได้มีใครนะต่างคนต่างมีกันและกันแต่ก็เลิกกันเพราะนิสัยหรือห่างกันเพราะนิสัยในลักษณะอย่างเงี้ยของเขานะคะคนคนนี้ มันเป็นลักษณะเหมือนมดแดงแฝงพวงมะม่วงหรือว่าหมาห่วงก้างนะเพราะว่าคุณหลุดแล้วก็จริงแต่เขาไม่ปล่อยคุณง่ายๆเห็นป่ะพระโคนนทิเป็นลักษณะเหมือนกับว่าหนึ่งเป็นไพ่แพ้รับบาปเขาต้องยอมรับเวรรับกรรมจากนิสัยที่เขาทำที่ทุกอย่างมันพังเพราะนิสัยเขาอย่างที่สองพระโคนนทิคือการอารักขาการเฝ้าเพราะฉะนั้นหมายถึงว่าแม้ว่าคุณจะหลุดแต่คนคนนี้มันยังสอดยังส่องไม่เลิกแล้วมันไม่ได้ส่องแบบตรงๆตัวด้วยนะแอบสอดแอบส่องแล้วก็ทำเป็นว่าฉันไม่เห็นเธอเลยอะไรประมาณแบบเนี้ยลักษณะของคนที่มีอีโก้อะค่ะนึกออกมาเหนื่อยอะความสัมพันธ์แบบเนี้ยมันเหนื่อยอะอืม เฮ้ยแต่เขาจะกลับมาอยู่คือไม่ปล่อยว่า <laughs> มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาไม่ปล่อยคุณง่ายๆอยู่ที่คุณแล้วแหละคุณจะจัดการกับคนคนนี้ยังไงนะแม่หมอมองว่าทำไมเห็นหน้าไพ่แล้วรู้สึกมันเหนื่อยจังแวะความสัมพันธ์แบบนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle นิดนึงค่ะว่าไพ่ Oracle เนี่ย เขาจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะ คุณเหนื่อย คุณอยากหยุดพักละคุณคิดรู้สึกว่าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวมันมีความสุขกับคุณมากกว่า มากกว่าที่มีคนแบบนี้ อันนี้คือทำไมหน้าไพ่มันเป็นแบบนี้ คุณมีความสุขกับสิ่งรอบข้างมากกว่าอะไรประมาณอย่างเงี้ย อยู่กับสัตว์เลี้ยงมันยังมีความสุขมากกว่าเขาเลย ทั้งๆที่จริงๆความสัมพันธ์วันนี้ไม่ได้มีใครเลยนะ แต่ว่ามันเป็นความนิสัยเสียของเขาเองอ่ะ อืม คุณเหนื่อยกับตรงนี้แล้ว คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง สวยๆ เลิศๆเชิดๆ มีเงินมีทอง มีความสุขกว่า มันดูแล้วหน้าตามันมีราศีมากกว่าการที่มีเขาแล้วมันมีแต่ความทุกข์ระทมอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่มันสะท้อนในเรื่องของ ความรู้สึกของเพื่อนๆนะนะ มัน มันอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วมีความสุขมากกว่าอะไรแบบเนี้ย ชีวิตของคุณน่ะ อ่า ความหวังของคุณ คุณมีความสุขกับการที่ ใช้ชีวิตยังไงก็ได้ ให้ตัวเองนั้น ไม่ได้เดือดร้อน มีใครก็ได้ ไม่มีใครก็ได้ เพราะว่าการเงินการทองคุณมั่นคงแล้ว เพราะฉะนั้น เวลาเนี้ยเรียกได้ว่าคุณมีความสุขได้แล้วหรือยัง มันก็เป็นลักษณะของคนเก้าเหรียญเก้าถ้วยนั่นเองว่าถึงแม้จะไม่มีคู่ คุณก็มีความสุขกับสิ่งแวดล้อม รอบตัวคุณได้อย่างสวยงามอะไรแบบเนี้ย คือความรู้สึกของคุณคุณไม่เอาเขาอะ แต่ว่าความรู้สึกของเขาเขาไม่ปล่อยคุณนะ ตอนเนี้ยตัวคุณเอง การเงินการทองก็ดี ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ดี มีความมั่นคง จริงๆอะ คุณก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนั่นเองนะ สิ่งที่คุณมีมันก็มากพอกับการที่คุณไม่จำเป็นต้องไปนั่งตามง้อเขาอะไรแบบเนี้ย เออ ทิศทางของคุณมันขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวเขาเองอะกลับรู้สึกเจ็บปวดในพื้นที่ของตัวเองนะ ที่วันนี้เขาดิ่งเรื่องคุณมากๆ เขาอาจจะคิดถึงคุณมากก็ได้ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของเขาก็ผิดหวัง ผิดหวังกับการกระทำของเขาของตัวเขา แต่เขาก็ไม่ลดลาวาศอกเลยเช่นกันนะ แต่คุณก็อยู่ได้ในพื้นที่ของตัวคุณเองแล้วนะคะ เป็นเรื่องราวของใครคะเนี่ยนะ ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะคะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้นะ ดูเป็นความบันเทิงก็พอนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะทุกคน บ๊ายบายค่ะ